อนุทิน เปิดปาก ปม ภูมิใจไทย โดนหมายเรียกฮั้ว สว หนูเหนื่อยแล้ว เบสคำสิงห์เริ่มให้เปิดใจแบกภาระพ่อไม่ไหวแล้ว ลั่นขอถอยออกมามีชีวิตตัวเอง ข่าวนี้ทำเอาสะเทือนใจ ชาวโซเชียล จากบ้านเรา เมื่อเบสรักวนีคำสิงห์นักแสดงและยูทูบเบอร์ชื่อดัง ตัดสินใจ เปิดเผย ความในใจ ด้วยน้ำตา ผ่านรายการ แฉ เผยถึง ความรู้สึกที่หนักอึ้ง และความกดดันจากการที่ต้องรับมือกับปัญหา ครอบครัว โดยเฉพาะปม หนี้สิน และคดีความของคุณพ่อ สมรักคำสิงห์ เบส กล่าว ด้วยน้ำเสียง สั่นเครือ ว่า หนูเหนื่อยแล้ว หนูทำเต็มที่แล้ว แต่ทุกวันนี้หนูไม่มีความสุขเลยถึงแม้ต่อหน้าคนอื่นจะยิ้มได้ แต่ในใจคือหนูร้องไห้ทุกวัน โอ้ยคำพูด นี้ บาดลึกถึงหัวใจ เธอ เผยว่า ตลอดมาพยายาม อย่างเต็มที่ในการช่วยเหลือ คุณพ่อ ทั้งเรื่อง ข้อพิพาท ทางกฎหมาย และโปรเจกต์ต่างๆ เช่น เรื่องที่ถูกพาดพิง ถึงเด็กอายุ 17 ปีและ คดี ลอตเตอรี่ 20 ล้านบาท แม้เธอไม่ได้มีส่วน โดยตรง แต่ต้องเข้ามาจัดการ และแบกรับปัญหาเรื่อยมา ความรู้สึกหนักอึ้งทำให้เบสต้องบอกเล่า ความรู้สึกด้วยความเจ็บปวดว่า หนูอยากให้คนเข้าใจว่าไม่ใช่ลูกทุกคนจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่พ่อแม่ทำตลอดไป และแล้วเบสก็ตัดสินใจครั้งสำคัญเพื่อดูแลจิตใจตัวเอง โดยประกาศอย่างชัดเจนว่าตอนนี้หนูขอถอยออกมาขอพักใจขอมีชีวิตของตัวเองบ้างหนูรักพ่อแต่ขอไม่ยุ่งกับโปรเจกต์หรือเรื่องอะไรของพ่ออีกต่อไปคำตัดสินใจ ที่เจ็บปวดแต่จำเป็นสำหรับเธอ ทางด้านโบ๊ทคำสิงห์น้องชายของเบสก็แสดงความเห็นในทิศทางเดียวกันว่าหากเกิดปัญหาขึ้นอีกควรให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้จัดการ การเปิดใจของเบสครั้งนี้ได้รับความเข้าใจและกำลังใจจากแฟนคลับและชาวเน็ตอย่างท่วมท้นหลายคนเห็นใจในความกดดันและสนับสนุนการตัดสินใจหันกลับมาดูแลตัวเองพร้อมมอบกำลังใจให้ก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก